Hey guys, do you know who I am? Let me tell you something. Come closer, baby. You know about Blacklist Secret. You คงไม่เข้าใจว่าทำไมต้อง crazy. Alright, you wanna call me baby แต่ยังไม่เข้าใจถึง power of lady. Be yourself, bitch. We are Blacklist Secret.
ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่สยามเซ็นเตอร์นะคะ
Hi วันนี้เรามาช็อป เจ ดี Sport
เป็น shopping day ตั้งใจเลยว่ามาช็อปเพราะว่ามันเซลล์หนักมากเซลล์แรงเซลล์แบบเกือบทั้งร้านเลยทางเราไม่เชื่อเพราะว่าเราเป็นเจ้าแม่เซลล์กันอยู่แล้ว
ใช่แล้วเขาบอกว่าที่นี่ เจ ดี Sport คือไม่ได้เน้นไปทางออกกำลังกาย มันเน้นไปทางแฟชั่น
แฟช แฟชั่นนะคะแฟชั่น
คิดถึงพี่ขวัญแฟชั่น
ซึ่งที่ เจ ดี Sport น่ะเขาไม่ได้มีแค่รองเท้าอย่างเดียวเขามีเสื้อผ้ากระเป๋าหมวก accessory ต่างๆ ที่แบบเป็นสาย street สายสปอร์ตนั่นแหละ
เขาบอก เจ ดี Sport อ่ะเป็นที่ที่มีเสื้อผ้าผู้หญิง แล้วก็เสื้อผ้าเด็กรองเท้าเด็กเยอะกว่าช็อปอื่นเออแต่เขามีสี่สาขาที่นี่เรามาที่สยามเซ็นเตอร์นะจ๊ะ
เออ เดี๋ยวไปดูกัน
We are Blacklist Secret.
ตอนนี้คือตัดสินใจไม่ได้นะคะ นินเลยเปิดโหวตใน ไอ จี กันไปเลย เรามาดูกันว่าแบบเพื่อนๆเขาจะเลือกอะไรกัน ช่วงเทียบระหว่างตัวนี้กับตัวนี้นะคะ นินชอบคู่นี้ที่สีนูดเพราะว่านินไม่ค่อยมีรองเท้าสีเรียบๆ แต่ก็ชอบคู่นี้ที่แบบมีความโปร่งๆแบบนี้แล้วเราสามารถเล่นลูกเล่นกับถุงเท้าข้างในได้ ใส่ถุงเท้าสีอะไรก็จะเห็นออกมาทะลุข้างนอกนะคะ ทุกคนไม่น่าเชื่อว่าเขาโหวตสีขาวกันเว้ย
ทุกคนช่วยเขาหน่อย
สีขาวก็ได้ ใจก็คืออยากได้ทั้งสองสีนั่นแหละ
ถุงเท้าทุกแบรนด์นะคะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนถุงเท้าดีๆ ซื้อเถอะใช้ได้นาน ซื้ออันละ ยี่สิบสามสิบ แป๊บเดียวก็คือพังไปเลย แม่มดซื้อมาจากที่มาเลเซียนะคะ ประมาณนี้แหละไม่แพงมากก็คือเป็นของแบรนด์นี่แหละใช้ได้นานมากตอนนี้ยังใช้อยู่เลย อันนี้คือไนกี้เหรอสี
ตอนแรกจับข้างนอกเหมือนจะแข็งแต่พื้นมันนิ่มมากเลยอะ
ทรงเป็นมึงมากเลยอะหมวกนี้ หน้าหน้าเลยเหรอ ไม่เคยมีหมวกอะเห็นแต่อีเนิร์สใส่เวลาไปอาบแดดก็คือยืมแต่หมวกคนอื่น เก้าร้อยบาท ไม่แพงนะ
ถูกนะ
คู่นั้นเท่าไหร่
สี่พันสอง
เออโอเค ไม่ถึงห้าพันเขาถูกใจคู่นี้
แมท
สีส้ม
ลังเลระหว่างส้มกับเหลืองแต่เหลืองมีแล้วเออ
กูว่าส้ม มันเลือกยากเหรอ
มันเลือกยากมากเลยอะช็อปคือของเยอะมากที่นี่เหมือนของเยอะกว่าทุกที่เลยอะ
เออ
ของผู้หญิงเยอะมากเลย
ที่ เจ ดี นะคะ เขามี Exclusive สีก็คือถ้าเกิดมีป้าย เจ ดี แบบนี้ก็คือมีขายที่ เจ ดี Sport เท่านั้น ก็คือเป็นเหมือนแบบเป็นสีพิเศษ อันนี้ก็คือ Air Force One ก็จะมีประมาณสามสี ครั้งแรกกับ Air Force One ปะ เคยมี Air Force One ไหม
ใส่ไม่ค่อยถนัดเอาจริงเวลาเดินแล้วส้นมันยกข้างหลัง
มันเดิดเหรอ <laughs> ยังไม่เจอคู่ที่ถูกใจค่ะ
We are Blacklist Secret.
เปลี่ยนชุดก่อนนะทุกคน อันนี้คือข้างหลังที่มดเลือกมานะคะ เป็นเสื้อผ้าผู้ชายผสมของผู้หญิง มาดูกันว่าลองแล้วจะเป็นยังไง อันนี้เสื้อมดเลือกเป็น เอ็กซ์ แอล นะคะ กางเกงเป็นไซส์ M แต่คิดว่ามันน่าจะเล็กไป มันต้องอาจจะต้องโค้งๆกว่านี้ อาจจะเปลี่ยนเป็นไซส์ L แทน ข้างหลังเป็นแบบเก๋ แบบนี้ ใส่กับผ้าใบ เปรี้ยว
We are Blacklist Secret.
ฟังหน้า ได้รองเท้ามาคนละหนึ่ง
ช็อป
หนึ่งหรือสอง
คนละหนึ่งคู่แล้วก็ได้เสื้อผ้ามาอีกหนึ่งชุดหมวกเอยกระโปรงกระเป๋าต่างๆนานาคือแบบคือของมันลดเยอะมากจริงๆ
คนละหนึ่ง ใช่ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ sport bra Nike เอยอะไรเอยก็คือลดเยอะมาก แล้วครั้งแรกของเราที่ปกติเราไม่เคยซื้อเสื้อผ้าที่เป็นแบบเซ็ตสปอร์ตเลย ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะสามารถ match เสื้อผ้าได้ยังไง
내게 물음 왜 돈은 내게 항상 적 같지 아니 나는 항상 왜 돈을 적으로 대하지 아니 멍청했을 때 존나 신나지만 벌 땐 엿같지. 산클라즈 같은 피처링 몇 개 십씩 불러대는 그 콧물도 떼먹는 듯이 뺏어.
We are Blacklist Secret.
ดูถุงก็รู้ว่าช็อปเยอะขนาดไหน เยอะแยะมากเพื่อมาเดินหาห้องเช่านะคะ ตามสไตล์บ้านนอกเข้ากรุง <laughs> ตอนนี้เราสองคนแยกกันอย่างเป็นทางการแล้วเนื่องจากมีแฟน
เฮ้ย
ไม่ใช่
บ้าน่ะ
เนื่องจาก ต้องการมีพื้นที่ส่วนตัวไม่ได้มีการทะเลาะกันใดๆทั้งสิ้น <laughs> ตุ๊ดก็แยกทุกคนก็แยกคือมันอยู่กันมานานแล้วไงทุกคนก็ถึงเวลา
เออ เอาเอาพื้นที่ส่วนตัวไปทำอะไรอ่ะ ไม่ประเด็นคือทุกคนมันมีของเยอะจริงๆแล้วแบบทางที่ดีที่สุดก็คืออยู่ห้องใครห้องมันดีกว่าเพราะว่าเราจะได้มีพื้นที่แบบจัดแจงได้
ใช่ ใช
ง่ายๆเพ่ราะของแต่ละคนเยอะเหลือเกินทั้งของตุดของนินของแม่มดนะคะ
ใช่ พื้นที่ส่วนตัวด้วยก็หนึ่ง บางทีแม่มดตื่นสายนินตื่นเช้านึงอยากเข้าห้องน้ำก็ต้องผ่านประตูห้องแม่มดก็มีการเกรงใจ บางทีมดก็ทำห้องรกก็เกรงใจกันก็เลยอะอยู่ใครอยู่มันเลยละกันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
เออ ไม่ได้ตีกันแต่อย่างใดนะคะตอนนี้ก็เลยมาหาห้องที่สำหรับเอาไว้ใส่ของตรงกลาง
มันประจวบเหมาะพอดีเพราะว่าสัญญาห้องเก่ามันหมด แต่ว่ามันไม่ประจวบเหมาะตรงที่ว่าเราหาห้องใหม่ไม่ทันนี่แหละ เราก็เลยต้องมาหาห้องเช่าอยู่ตอนนี้งบเราก็มีไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเราต้องฝากของไว้เฉยๆ ถ้าเกิดว่าใครมีที่ที่สำหรับให้เช่าแบบไม่คิดอะไรเยอะก็สามารถติดต่อเราได้นะคะ
แบบไม่แพงนะคะ
แบบไม่แพงไม่แพงนี่คือเท่าไหร่วะ
ไม่ต้องมีเฟอร์นิเจอร์ก็ได้แค่จะเอาของรกๆของเรามายัดไว้ในนั้นเฉยๆ
ใช่เพราะว่าเรามีแผนจะหาออฟฟิศมาทำงานด้วยกันอยู่ดีนะคะ แต่ตอนนี้แค่แยกกันอยู่เฉยๆ ตอนนี้เข้าไปถามร้านสระผมที่เรามาถามประจำก่อนว่าเขาพอรู้จักใครแถวนี้หรือเปล่า <laughs> ทุกคนหลังจากที่มดกับนินเดินหาห้องเช่าเราปรากฏว่าเหนื่อยมากนินก็เลย search ว่าห้องฝากเก็บของห้องฝากของห้องเก็บของโกดังเก็บของอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็เลยไปเจอว่ามันมีธุรกิจหนึ่งที่แบบว่าอันนี้ไม่ได้ tie-in นะคือมันเป็นธุรกิจหนึ่งที่เป็นเหมือนล็อกเกอร์ฝากของมีตั้งแต่แบบล็อกเกอร์ที่ใส่กระเป๋าเดินทางแล้วก็รวมไปถึงห้องใหญ่ที่เอาไว้แบบอาจจะเป็นแบบแม่ค้าออนไลน์อะไรประมาณเนี้ย Amazing มากเดี๋ยวมดจะพาไปดูนะคะ อันนี้คือตึกเขานะคะ เป็นตึกสีน้ำเงินส้ม professional มากทุกคนโทรถามราคาเริ่มต้นแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน
We are Blacklist Secret.
มีที่จอดรถจริงจังนะคะมดก็อาจจะไม่ได้ขนเองอาจจะให้เป็น Lalamove ขนมาให้นะคะ อันนี้เป็นทางเข้าล็อบบี้นะคะ ก็จะมีลิฟต์นะคะขึ้นไปแบบดิบดี ลิฟต์กว้างเหมาะกับการขนของ ทุกคนเขาจะหน้าตาแบบนี้professional มากก็คืออันเล็กสุดอันนี้สำหรับแบบวางของหรือว่าใครที่แบบว่าเดินทางต่างประเทศพวกฝรั่งเขาก็มาฝากของที่เป็นแบบกระเป๋าเดินทาง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อเดือน แล้วก็ถ้าสูงขึ้นใหญ่ขึ้นก็จะเป็น พันสามร้อย ส่วนแม่มดกับนินนะคะ เอาเป็นห้องนี้ พันแปดร้อย ทุกคน ไฟติดอัตโนมัติด้วยเลิศมาก ก็คือแม่มดกับนินมีตู้สูงมากเราก็เลยต้องใช้อันนี้นะคะ อันนี้คือต่อเดือนนะทุกคนถูกมากดีกว่าไปเช่าห้องแล้วเก็บของไว้เพราะเราไม่ต้องการพื้นที่หรือเฟอร์นิเจอร์อะไรอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นโกดัง อันนี้เป็นห้องใหญ่นะคะ จากนี่ถึงนี่เลย แล้วก็แบบมีเยอะหลายชั้นมาก professional มาก ถ้าเกิดว่าใครหาพื้นที่เก็บของ ต้องการย้ายของออกจากหอ แล้วยังแบบหาที่อยู่ไม่ได้ก็คือเรียนเชิญนะคะ อันนี้คือ Amazing มากจริงๆ อยากรีวิวเวอร์ อันนี้ให้ดูข้างในนะคะ ความกว้างของพื้นที่อันนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาท แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าโกดังนะคะ ทุกคน มีเลขห้องไว้เก็บของดีเวอร์
We are Blacklist Secret.
เสร็จแล้วนะคะ ขึ้นไปดูห้องแล้วหมดก็คือจองห้องพันแปดนะคะ วันนี้ก็เลยมาทำเรื่องไว้พรุ่งนี้จะให้ลาล่ามูฟมาขนให้ มันมีห้องหลายขนาดมากอย่างที่บอกก็คือเริ่มต้นตั้งแต่พันกว่าบาท แต่หอยมดก็คือจ่ายไปพันแปดแต่ว่าราคาเนี้ยยังไม่รวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์รวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็คือแบบนิดๆไม่ถึง สองพัน นะคะ แล้วก็จะมีค่ามัดจำแล้วแต่ขนาด แล้วก็เขาไม่มีกุญแจให้นะคะ เราต้องหากุญแจมาเอง แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีจริงๆ มีกุญแจขายที่นี่เอ่อขอโทษนะคะ เมื่อกี้จ่ายค่ามัดจำไปเท่าไหร่นะคะ โอเค ค่ามัดจำพันสามใช่ไหมสมองดี